วันนี้ในสวนร้อนมากๆเลย ใช่ไหม Super Truck ดื่มน้ำมะนาวเป็นวิธีคลายร้อนได้ดี โอ้เหมือนเมฆฝนกำลังจะก่อตัว
Ah.
โอ้ไม่ฟ้าแลบเหรอ โอ้ไม่มันดูเหมือนพายุไฟฟ้า มันไม่ปลอดภัยที่อยู่ข้างนอกนะควรพาเบบี้ทรัคกลับบ้านนะ Super Truck เบบี้ทรัคไม่นะเธอไม่ควรยืนใต้ต้นไม้ระหว่างมีพายุมันอันตราย ดูเหมือนซันนี่และแบรี่กำลังมีปัญหา Super Truck ได้เวลาแปลงร่าง
Uh-huh.
ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆ Super Truck กำลังมาช่วย ไฟดับแล้ว
Uh-huh.
เบบี้ทรัคเธอต้องออกไปจากสวน
Mm.
ไม่ต้องกลัวนะเธอทำได้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนชิลลี่หายไปไหน โอ้ไม่ชิลลี่กลัวฟ้าผ่าเขาไม่ได้ดูเลยว่าเขากำลังไปที่ไหน Super Truck คิดว่าชิลลี่จะหยุดวิ่งก่อนที่จะถึงขอบสะพานไหม
Uh-uh.
ถูกต้องเขากลัวมากๆเลย นายต้องช่วยให้เขาหยุดนะ Super Truck ว้าวช่วยได้เยี่ยมมากเลย Super Truck ชิลลี่ปลอดภัยแล้ว โอ้ไม่ควันทำให้มองเห็นได้ยาก Super Truck แบรี่และซันนี่หายไปไหนแล้วเห็นพวกเขาไหม โอ้ไม่ Super Truck นายหาเบบี้ทรัคไม่เจอแน่ๆไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนฉันมั่นใจว่าพวกเขาต้องกลัวมากแน่ๆนายจะทำยังไง
Uh-huh.
Super Truck ได้เวลาแปลงร่างอีกแล้ว Super Truck เฮลิคอปเตอร์เป็นไอเดียที่ดียิ่งบินสูงยิ่งเห็นได้เยอะ เห็นพวกเขาไหม Super Truck เดี๋ยวก่อนนั่นมันอะไร พวกเขาอยู่นั่นแต่กำลังไปไหนกัน โอ้ไม่พวกเขาหลงทางพวกเขามองผ่านควันไปไม่ได้ Super Truck นายต้องดับไฟอีกครั้ง แล้วควันจะจางไป ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน นายกำลังดับไฟ Super Truck นายกำลังดับไฟบนยอดไม้ แบรี่และซันนี่กำลังตกอยู่ในอันตราย Super Truck ต้องช่วยพวกเขาตอนนี้เลย เยี่ยมมาก Super Truck นายดับไฟได้ มองเห็นเด็กๆได้อีกครั้ง ดูนั่นสิ Super Truck เขาจะช่วยพากลับบ้านนะ ทุกคนสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้ว ร้อนมากเลย จะดีไหม ถ้ามีพายุมาอีก ฉันคิดว่าน้ำมะนาวก็พอแล้วนะ ที่จะคลายร้อน ดูสิ ลูกกวาด ทำได้ดีมาก ว้าว นั่นมันอะไร ดาวหางเหรอ โว้ว มีบางอย่างมาขโมยลูกกวาดไป เรียก Super Truck กันเถอะ
Aha. Huh? Oh. Uh-uh-uh. Oh.
คาวมีบางอย่างมาขโมยลูกกวาดของเด็กๆไป พวกเขาอยู่ที่ชายหาด ไปช่วยพวกเขาหน่อยเถอะ
Uh-huh. Oh.
ฉันสงสัยว่าเราจะหาลูกกวาดเจอได้ยังไง
Hmm. Ha.
ใช่แล้วแบบนั้นแหละ
Aha.
เราต้องการนักสืบ
Hey.
มาตามหาลูกกวาดฮาโลวีนที่หายไปกันเถอะ
Wow.
โอ้ดูนั่น
Hmm.
เบบี้ร็อกกี้เป็นปิกาจูเขาแกล้งพวกเรา โอเคเบบี้ร็อกกี้พอได้แล้ว ลงมาสิ เบบี้ร็อกกี้เครื่องยนต์ขัดข้อง
Ah. Uh-huh. Ha.
ได้ตัวแล้ว ทำได้ดีมาก Super Truck สุขสันต์วันฮาโลวีนนะเพื่อนๆ มันเป็นวันฮาโลวีนในคาร์ซิตี้ ทุกคนกำลังวุ่นกับการเล่น Trick or Treat
Uh-huh.
สวัสดีเด็กๆ เครื่องแต่งกายยอดไปเลย อืม นั่นอะไรเหรอ โอ้ไม่นะเด็กๆ มีคนขโมยลูกกวาดไปเหรอ คล็อกโคไม้นั่นเอง เขากำลังหนี คาวไปจับเขากันเถอะ
Hmm. Ha.
Hey. Huh.
ดูสิเขาอยู่นั่น
Uh, uh, E, O. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
รถบนถนนดีเลย
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Hmm. Mm-hmm. Uh, E. Hmm. Hmm.
สวัสดีเบน นายเห็นคลอกโคไมล์บ้างไหม
Hmm. Huh? Huh? Hmm. Hmm.
นายมีแผนการบ้างไหม Super Truck
Uh-huh.
ใช้ เอส ที สามพัน กันเถอะ เฮลิคอปเตอร์นำทางงั้นเหรอ
Ha.
เดาซิว่าใครมาเด็กๆ ทำได้ดีมาก Super Truck นายช่วย save วันฮาโลวีนเอาไว้ได้ สวัสดีทุกคน พร้อมสำหรับงานพาเหรดฮาโลวีนแล้วใช่ไหม มันกำลังจะเริ่มแล้วนะ เธอเป็นผี หรือ เอ้ยโครงกระดูกผี ไม่ต้องห่วง Super Truck จะสืบหาความจริงเอง Super Truck ขอคุยด้วยได้ไหม
Uh-huh. Ah.
มีโครงกระดูกผีวิ่งหลอกผู้คนไปทั่วเลย
Oh.
ช่วยหน่อยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Ah.
เร็วเข้า รถ Monster Truck เป็นไอเดียที่ยอดไปเลย ไปจับเขากันเถอะ
Hey.
Super Truck นายจะกระโดดข้ามขบวนพาเหรดเหรอ Super Monster Truck เยี่ยม เขาคือนก เขาคือเครื่องบิน เขาคือ Super Monster Truck
Ah. Uh-huh. Ah. Hmm.
มันไม่ใช่โครงกระดูกจริงๆ ไปสนุกกับขบวนพาเหรดของเรากันดีกว่า พอได้แล้ว
Ah.
ระวัง เขาวางระเบิดไข่ ควันปกคลุมทุกคนในขบวนพาเหรด
Mm. Oh.
ได้เวลาจับเจ้าวายร้ายแล้ว
<gasps>
ใช้เอส
Huh.
ที สามพัน เลย
Hmm? Huh. Oh.
นายซ่อนตัวไม่ได้หรอก เราจับนายได้ เขาคือคล็อกโคไม้จอมซน วันนี้เราได้เรียนรู้บทเรียนดีๆนะเด็กๆ มันเป็นแค่ของประดับ จำไว้นะ บางทีสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ เด็กๆกำลังเก็บลูกกวาดสำหรับวันฮาโลวีน เยี่ยมมาก เจ้าโจรสลัดตัวน้อย เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำ ดูน่ากลัวมากเลย วิ่งเร็ว วิ่ง เป็นชุดฮาโลวีนที่เท่มากเลย Super Truck แต่ฉันคิดว่าเรามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่ในเขาวงกตนะ ไปดูกันเถอะ
Huh. Uh-huh. Hey.
แดน นายได้ไปหลอกเด็กๆหรือเปล่า
Uh-huh.
ใช่นายหรือเปล่าเจอรี่
Uh-uh-uh.
เด็กๆ เล่าความจริงมาสิ
Hmm. Oh. Oh. Hmm.
สุ Super Truck ดูข้างหลังสิ
<gasps>
Super Truck นายต้องแปลงร่างแล้วล่ะ
Uh-huh.
ซุปเปอร์สไปเดอร์ทรัคลุยเลย
Uh-huh.
เยี่ยมมากสไปเดอร์ทรัค
Aha.
โอ้ไม่ มันไม่ได้ผล ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่ ไม่มีแรงโน้มถ่วง ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค พวกเธอปลอดภัยแล้วตอนนี้
Oh.
อืม อร่อยไปเลย ซุปเปอร์ทรัคใช้ เอส ที สามพัน เลย
Mhm.
ปืนบอกเวลา ใช่แล้ว ยู เอฟ โอ บินเร็วเกินไป เบบี้ทอใช้ค้อนเลยสิ ทอใช้ค้อนเลย ยู เอฟ โอ บินไปแล้ว เราทำสำเร็จ เป็นทีมเวิร์คที่ยอดเยี่ยม ว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านั่นเป็น ยู เอฟ โอ จริงๆ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า